สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์อิมใน AJM Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนมาสร้างเกม POP Scratch นะครับ ก็คือเป็นการถอดแบบเกมดังที่ได้รับความนิยมในทั่วโลกนะครับ ก็คือเกม pop cat นั่นเองนะครับ ลักษณะการทำงานก็คือจะเป็นลักษณะของการคลิกแล้วแมวอ้าปากแบบนี้นะครับ แล้วตัวเลขก็จะขึ้นนะครับ เป็นลักษณะเหมือน pop cat เลย ซึ่งถ้าใครอยากรู้วิธีการทำว่าทำยังไง เราไปติดตามดูในคลิปเลยนะครับ มาเตรียมตัวละครกันก่อนนะครับ ตัวละครของเราที่เป็นตัวหลักก็คือแมวนะครับ แมวของผมผมจะใช้ตัว Scratch ตัวนี้นะครับ เริ่มต้นโปรแกรมเนี่ยแมวจะมีอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เราจะเข้าไปดูในตัวแมวนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้แมวของเรามี 2 ลักษณะท่าทางนะครับ ผมจะลบออกไป 1 ตัวก่อนนะครับ ให้เหลือแค่ตัวเดียวนะครับ หลังจากนั้นผมจะใช้วิธีการ Copy นะครับ คลิกขวาเลือก Duplicate ตัวนี้นะครับ เป็น 2 ตัวนะครับ โดยตัวแรกของผมนะครับ ผมคลิกที่ตัวแรกก่อนนะครับ แล้วก็คลิกที่แมวตัวนี้ แล้วก็กดที่ Ungroup นะครับ ตัวแรกเนี่ยผมจะให้ปากของแมวเนี่ยมีขนาดเล็กนะครับ มีขนาดเล็ก ก็คือยังไม่อ้าปากนะครับ ส่วนตัวที่ 2 ผมก็จะคลิกที่หน้าแมวเช่นเดียวกันนะครับ กด Ungroup ซึ่งตัวที่2เนี่ยผมจะทำให้แมวอ้าปากกว้างๆนะครับ เหมือนลักษณะของ pop cat นะครับ ซึ่งไอองค์ประกอบของรูปเนี่ยนะครับ ผมจะขอใช้เมาส์มันจะมี 2 ตัวนะไอใช้เมาส์ตัวเนี้ยนะครับ ที่มันสามารถกดตามจุดได้นะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนลักษณะท่าทางนะครับ ขยายนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จมูกก็เช่นเดียวกันนะครับ ลักษณะของการอ้าปากจมูกก็จะเล็กลงนะแล้วก็ส่วนของตานะครับตาก็จะเล็กลงนะครับ เพราะว่ากำลังอ้าปากอยู่ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนเมาส์สีทางซ้ายมือเนี่ยนะครับ จะเอาไว้เลื่อนวัตถุนะครับ เราจะสามารถใช้ในการเลื่อนวัตถุได้นะครับ วัตถุไหนที่มันอยู่ด้วยกัน เราก็กด ungroup นะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปนี่ลูกตานะครับ ลูกตา เนี่ยอยู่ในการกด ungroup นะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นไป ประมาณนี้นะครับ แต่ละคนสามารถปรับแต่งรูปร่างของ แมวได้ตามใจชอบนะครับ ส่วนของปากเนี่ยนะครับ ลบปากนี้ทิ้งก็ได้นะครับ ลบทิ้งไปเลย แล้วก็เราก็สร้าง วงกลมวงใหม่ขึ้นมานะครับ น่าจะง่ายกว่า นะครับ แล้วก็ ปรับขนาดวงกลมให้มัน พอดีกับไอตัวปากตัวนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ให้มันเป็นลักษณะของการอ้าปาก นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ได้แล้วนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราเอาประมาณนี้นะครับ อันนี้หุบปากนี้อ้าปากนะครับ เนี่ยมันจะประมาณนี้ นะครับหลังจากนั้นเมื่อเราเตรียมตัวละครเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอขยายตัวละครของเราเป็น สัก450 แล้วกันนะครับ ก็คือจะมา เปลี่ยนไซส์ตัวนี้นะครับ นี่ตัวละครเราก็จะขยายใหญ่ตรงนี้นะครับ เวลาขยายให้มาขยายตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับมันนะครับ ให้มันขยายตรงขนาดตรงนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับ ใช้แค่ครึ่งตัวก็พอ นะครับ ส่วนต่อไปนะครับ ที่เราจะเตรียมก็คือส่วนของตัวเลขนะครับ ของตัวเลขเนี่ยก็คือจะใช้เป็นสกอร์ใช่ไหมครับ เราจะไปเลือกที่ไอตัวแมวตัวนี้ แล้วก็ไปเลือกที่พู่กันตัวนี้ นะครับ ผมก็จะใช้ตัว T นะครับในการพิมพ์ นะเริ่มจาก0เริ่มจาก0นะครับ เปลี่ยนสีเป็นสีดำก่อน โอเค พิมพ์จากเลข0นะครับ แล้วก็ผมขอเลือกฟอนต์นะครับ เอาผมเลือกเป็นพิกเซลแล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็ตั้งให้มันอยู่ตรงกลาง ก็คือเอาเครื่องหมายบวกเนี่ยนะครับ สังเกตว่าสีฟ้าตัวนี้นะครับ ให้มาอยู่ตรงกลางของภาพนะครับ มันจะได้ตรงกัน ตัวเลขทุกตัวจะได้ตรงกัน นะครับโอเค หลังจากนั้นให้เรากดคลิกขวาตรงนี้นะครับ เลือก duplicate นะครับ duplicate เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนชื่อไอตัว costume ของผมด้วยนะครับ ก็คือเลข0เปลี่ยนเป็น0เลข นี้ นะครับ อันนี้ผมจะตั้งไว้เลข1ก็คือ1นะ อันนี้เป็นเลข2นะครับ แล้วก็เราค่อยมาเปลี่ยนตัวเลขแต่ละตัวข้างในนี้นะครับ ก็คือ1นะครับ พอเปลี่ยนตัวเลขแล้วก็เราก็ต้องขยับให้มันกากบาท อยู่ตรงกลางนะครับ อยู่ตรงกลางของภาพด้วยนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็น2นะครับ เนี่ยไอ้นี่ โอเค duplicate ใหม่นะครับ copy ไปเรื่อยๆนะครับ การ copy ก็คือเราจะได้มีขนาดฟอนต์ที่มันตรงกันนะ จะได้ไม่ต้องมาปรับเยอะ ก็เลื่อนให้มีตรง3แล้วก็4นะครับ นี่ก็5ครับอันนี้เป็นขั้นตอนการเตรียมตัวเลขนะครับ เพื่อที่จะให้มันแสดงคะแนน นะเนื่องจากว่าไอตัว Scratch ของเราเนี่ยนะครับการแสดงตัวเลขเนี่ยมันจะเล็กมาก นะครับแล้วก็มันจะเป็นตัวเลขที่อยู่ในตัวแปร นะครับมันจะอาจจะไม่สมจริงเหมือน POPCAT นะ อันนี้เลข8อันนี้ก็เลข9นะครับ โอเคนะครับก็คือตัวเลขผมจะเตรียมเลข0ถึงเลข9นะครับเลข0ถึงเลข9นะครับสังเกตนะเนี่ย นะครับ0ถึง9นะครับผมจะย่อขนาดตัวนี้หน่อยนะครับให้ตัวเลขมันเล็กหน่อย นะครับ สัก30หรือถ้าเราคิดว่ามันยังเล็กไม่พอนะครับก็เอาสัก15ประมาณนี้ได้ไหม นะครับเนี่ยขึ้นอยู่กับเพื่อนๆว่าได้ไหมนะครับขนาดนี้ นะครับทีนี้เราจะมาดูว่าเราจะทำกี่หลักนะครับซึ่งหลักการของการทำตัวเลขกี่หลักก็แล้วแต่นะครับมันมีหลักการอยู่นะครับของผมผมจะทำ3หลักนะครับเดี๋ยวผมจะคลิกขวาตรงนี้ แล้วก็ duplicate โอเคนะครับผมจะทำ3หลักก็จะทำ copy มา3ตัวนะครับ แล้วก็แต่ละตัวเนี่ยก็จะมันจะมาเรียงกัน เนี่ยมันจะไปโผล่ส่วนต่างๆ ของเวทีเรานะเนี่ย แต่ละตัวตอนนี้ของเราคืออยู่ที่เลข1นะครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นเลข0นะครับจะได้เรียงง่ายๆ เปลี่ยนเลข0นะครับโอเค เนี่ยเรียงแบบนี้นะครับ3หลักนะครับตัวเลข3หลัก นะครับแล้วก็อีก ส่วนหนึ่งนะครับผมขอเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับตรงนี้ผมจะเขียนข้อความ ลงไปนะครับก็คือ pop นะครับของ pop cat ก็จะเขียนเขาจะขึ้นว่า pop cat ถูกไหมครับ ผมจะเขียนว่า pop scratch นะเนื่องจากว่าผมใช้ scratch ในการทำ นะครับเป็น pop scratch ตัวนี้ อันนี้ตั้งขนาดเป็น150โอเคนะครับประมาณนี้ นะครับการเตรียมตัวละครก็เรียบร้อยนะครับประมาณนี้ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะมาเขียนโค้ดนะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะเขียนโค้ดเดี๋ยวผมขอเพิ่มพื้นหลังนิดนึงนะครับเพื่อความสวยงาม เอาพื้นหลังของมันเอาสีนี้แล้วกันนะครับ พื้นหลังแบบนี้แล้วก็ข้างบนเขียนว่า pop scratch แล้วก็มีสกอร์นะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่า เราจะเขียนโปรแกรมให้มันยังไงก่อนอื่นนะครับ ผมจะพาทุกคนไปเขียนโปรแกรมที่ตัวแมวตัวนี้ก่อนนะครับก็คือคลิกที่ตัวแมว นะครับเริ่มต้นเลยนะครับเราจะเริ่มจาก การคลิกนะครับ ก็คือทำยังไงให้มันคลิก ให้มันอ้าปาก แล้วพอเราปล่อยให้มันหุบปากถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นผมจะเริ่มใช้บล็อก ที่อยู่ในกลุ่มของ Event ก่อน นะครับ Event ที่จะใช้ก็คือ เดี๋ยวผมขยายตัวนี้นิดนึง นะครับ อยู่ในกลุ่มของเนี่ย when this sprite click นะครับ เมื่อคลิก ให้มันอ้าปากถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น ผมก็จะ ไปเลือกไอตัว อ้าปากของมันเนี่ยนะครับ มันจะอยู่ใน costume ตัวนี้นะครับ ก็คือมี costume 1กับ costume 2นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคลิกแล้วให้มันอ้าปาก เราจะไปเลือก switch costume 2 ก็คือเปลี่ยน costume เป็น costume 2นะครับ แล้วก็ในระหว่างที่เราคลิกเนี่ยให้มันได้ยินเสียง pop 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 ด้วยนะครับเนี่ยให้เหมือนกับ pop cat นะครับ มันจะมีเสียง เพราะฉะนั้น เราก็จะไปที่ sound นะครับ ตรง sound ตัวนี้ เราจะไปเลือก ลบตัวนี้ทิ้งก่อน นะครับ แล้วก็เลือก sound ใหม่นะครับ กดที่ตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะ search นะครับ ก็คือหาคำว่าหา sound pop นะครับเนี่ย นะครับ ผมก็จะเลือก sound นี้ นะครับ sound นี้ นะครับ พอเรากด play มันก็จะดัง pop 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 นะครับ หลังจากเราเลือกเสร็จแล้วนะครับ ผมจะเอาบล็อก sound ตัวนี้ นะครับ อยู่ในกลุ่มนี้ ก็ play sound pop until done ก็คือเล่นจนจบนะครับ หลังจากที่เราคลิกปุ๊บมันก็จะดัง pop นะครับ พอเราหยุดคลิกมันก็จะไม่ดังถูกไหมครับ หลังจากนั้น พอเราคลิกเสร็จแล้วนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแต้มเราต้องขึ้นด้วย นะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็จะมาสร้างไอตัวแปร นะครับ ตัวแปรอยู่ที่กลุ่ม variable ตัวนี้นะครับ เขียนว่า score นะครับ ก็คือคะแนน แล้วก็โอเค นะครับ เราจะตั้งชื่อ คะแนนนะครับ score เนี่ยตั้งเป็นชื่อตัวแปร นะครับ และ เมื่อเราคลิกก็ให้มันเปลี่ยนตัวแปร score ของเราเนี่ยนะครับ เพิ่มขึ้นทีละ1นะเพิ่มขึ้นทีละ1นะครับ ซึ่งการเปลี่ยนเพิ่มขึ้นทีละ1นะครับ สังเกตตรงนี้มีคำว่าสกอร์ขึ้นมาแล้ว นะครับ เริ่มต้นของสกอร์ นะครับ เริ่มต้นของสกอร์ผมก็จะ มาที่ ไอตัวอีเวนต์ตัวนี้นะครับ ก็คือ สกอร์เริ่มต้นคะแนนเริ่มต้นเนี่ยนะครับ เมื่อเรากดปุ่มเขียวก็คือเริ่มต้นเกมเนี่ยนะครับ ให้มันเซตเป็น0เสมอ เนี่ย นะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับ เราได้แล้วตรงนี้นะครับ พอเราคลิก มันก็ดังนะครับ สังเกตตรงนี้ นะกดคลิกมันดังนะครับ มันจะดังนะครับ นะครับ ดังนะครับ แต่ว่ารูปแมวเนี่ยมันจะยังไม่อ้าปากหุบปากถูกไหมครับ เพราะว่าเราคลิกเนี่ยเราสั่งให้มันอ้าปาก เพราะฉะนั้นถ้าเราปล่อยเมาส์ออกมันต้องหุบปากถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะใส่ไออีเวนต์ตัวนี้ นะครับ เริ่มต้นเนี่ยหลังจากที่เราคลิกเริ่มเนี่ย นะครับ ให้มันทำงานก็คือให้มันหุบปากเสมอ ก็กดที่ block forever นะครับ ก็คือให้มันทำงานแบบนี้ตลอดเวลาก็คือหุบปากนะครับ เพราะว่าพอเราคลิก มันอ้า แต่ถ้าเราไม่คลิกมันต้องหุบถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นไอ้นี้ forever ใช้ในการหุบปาก นะครับ เราก็เลือกเป็น switch to costume ซึ่ง costume ที่ใช้ ในการหุบปากนะครับเนี่ย ก็คือจะเป็น costume 1นะครับ ตรงนี้ผมก็จะเลือกเป็น costume 1นะครับเราลองดูนะ คลิกปุ๊บอ้าปาก นะฮะกดปุ่มเขียวกันนะ เนี่ยเห็นไหม แต่ว่าเนื่องจากว่า พอมันอ้าปุ๊บมันหุบเร็วมาก เราจะมองไม่เห็นว่ามันอ้าปากถูกไหมครับ ผมก็จะใส่ไอ้บล็อกที่ชะลอความเร็วของมันหน่อยนะครับ ก็คืออยู่ในกลุ่มของ control เนี่ยนะครับ ก็คือรอ นะครับหน่วงเวลาหน่อย ให้เป็นสัก 0.5 วินาทีนะครับ ต่อการคลิกหนึ่งครั้งคลิกนะเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม ภาพเราก็จะเห็นชัดขึ้นว่ามันอ้าปากนะครับ พอเราคลิกที่ตัวแมว แมวก็อ้าปากนะครับ ดังป๊อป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 ด้วย นะครับ คะแนนเราก็ขึ้นนะครับตรงนี้ ซึ่งคะแนนของเราตอนนี้ก็คือจะเก็บไว้ที่ตัวแปรสกอร์ถูกไหมครับ ตัวเลขของเราตรงนี้ยังไม่ขึ้น นะครับ ซึ่งทีนี้ถ้าสมมุติเราจะทำตัวเลขตรงนี้ให้มันขึ้น เราจะต้องดึงค่าจากตัวแปรสกอร์เนี่ยมาใช้ นะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูทีละตัวนะครับ ผมจะเริ่มเขียน โปรแกรมกับตัวเลขที่อยู่ ทางขวามือสุดตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้นะ ทีนี้ วิธีการเขียนนะครับ ตัวเลขทางขวามือสุดนะครับ ก็คือ เมื่อเราคลิกนะครับ ให้ตัวเลขตัวนี้มีการเปลี่ยนแปลงถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น ไอ้ตัวเลขตัวนี้จะรู้ได้ไงว่าเราคลิกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ในส่วนของแมวตัวนี้ เมื่อมีการคลิกนะครับ ผมจะทำการส่งไอ้ตัว broadcast นะครับ broadcast ก็คือส่งสารเนี่ยนะครับ ส่ง message เนี่ย ไปว่าเนี่ยมีการคลิกแล้วนะครับ ผมจะ ตั้งชื่อ broadcast หน่อยนะครับว่า คลิก คลิกภาษาอังกฤษแล้วกันนะครับ คลิกนะครับ ทีนี้ broadcast ส่งไปว่าคลิก เพราะฉะนั้นตัวเลขที่รับเข้ามานะครับ จะเปลี่ยนก็ต่อเมื่อได้รับ สารว่าคลิก นะครับ when I receive click นะครับ พอรับตัวนี้เข้ามาปุ๊บ นะครับ สิ่งที่ต้องทำ นะครับ ก็คือให้มันเปลี่ยนตัวเลขถูกไหมครับ ก็คือเป็นตัวเลขถัดไป เพราะฉะนั้นผมก็จะใส่บล็อกที่อยู่ในกลุ่มของ look ว่า เป็น next costume นะครับ เพราะอันนี้คือ costume นะครับ ก็คือเป็นบล็อกถัดไปก็คือ1นะครับ ทีนี้พอเป็นบล็อกถัดไปลองดูนะ <coughs> ลองดูนะครับ คลิกปุ๊บขึ้นแล้วนะครับ ตัวนี้เอาตัวนี้เป็นตัวนี้นะผมเขียนผิดตัวนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผม ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ เดี๋ยวผมเขียนใหม่ที่ตัวนี้ นะครับ ก็คือเอา when I receive click ตัวนี้นะ แล้วก็ใส่ไอตัว next costume เข้าไปนะครับตัวนี้ นะครับลองใหม่ ส่วนตัวนี้เดี๋ยวผมเอาออกก่อน นะครับ ตัวนี้คือตัว หลักหน่วยนะครับ ผมจะให้หลักหน่วยขึ้นมาก่อน กดปุ่มนี้ stop แล้วเริ่มใหม่ นะครับ สังเกตว่าการเริ่มใหม่ของมันนะครับ พอเรากดเริ่มใหม่ สกอร์เป็น0นะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่เป็น0เพราะฉะนั้น ถ้าตัวเลขตัวนี้นะครับ มีการเริ่มใหม่นะทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ ถ้ามีการเริ่มเกมใหม่ เมื่อมีการกดปุ่มธงสีเขียวเนี่ย นะครับ ให้ costume นะ switch costume ไปที่เลข0นะไปที่เลข0นะ เมื่อมีการเริ่มเกมใหม่ ผมจะก๊อปไปใส่ในทุกตัวเลยนะครับ การ Copy ก็คือการลากค้างไว้แล้วก็ไปปล่อยในรูปนะครับ ตัวนี้ นะครับพอผมกดปุ่มสีเขียวปุ๊บ ทุกตัวถูกรีเซ็ตเป็น0นะครับ แล้วผมก็คลิกตรงนี้ เห็นไหมตัวเลขขึ้นมาแล้ว นะครับ พอถึง9นะครับ ต่อมาหลัก10จะต้องทำงานต่อถูกไหมครับ แต่ว่าในกรณีนี้มันกลับไป0ใหม่แต่หลัก10ไม่ทำงานถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำ เราต้องสื่อสารไปยังหลัก10ว่า มันถึงเวลาที่หลัก10ต้องทำงานแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือในหลักหน่วยที่เราเขียนโปรแกรมเมื่อกี้ครับ ตรงนี้ นะครับ เราต้องใส่เงื่อนไขเข้าไป ใส่เงื่อนไขเข้าไป นะครับ ว่า ถ้ามันเป็นหลัก10ให้ตัวเลข หลัก10ทำงานนะครับ วิธีการก็คือ นะครับ ให้เราใส่ไอตัว นี้เข้าไปนะครับไอตัวนี้เข้าไป นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายว่าคืออะไรนะครับ ตัวนี้ ทีนี้ผมก็จะใส่สกอร์เข้าไป นะครับ แล้วก็ mod ด้วย10นะครับ กรณีนี้คือใส่เงื่อนไขว่า ไอคะแนนของเราเนี่ยนะครับ ถ้าหารด้วย10แล้วหารลงตัวนะครับ เท่ากับ0ถ้ามันหารลงตัวเมื่อไหร่ แสดงว่าให้มันทำงานข้างในนี้ ซึ่งข้างในนี้ของผม ผมจะให้ส่ง broadcast ไปนะครับ นี่ นะครับ ผมก็จะตั้งชื่อ broadcast ใหม่ นะครับว่า ภาษาไทยแล้วกัน หลัก10นะหลัก10ทำงานหลัก10ทำงาน นะครับมีการส่ง broadcast ไปว่าให้หลัก10ทำงานนะครับถ้ามันหาร10แล้วลงตัวนะครับก็คือถ้ามันเป็น10มันหาร10แล้วลงตัวแน่ๆ นะครับการ mod คือการ เอาสกอร์ที่ได้เนี่ยนะครับมาหารกับ10ถ้ามันไม่มีเศษก็คือเท่ากับ0เนี่ยให้หลัก10ทำงาน นะครับ ทีนี้พอมันส่ง broadcast ไป ให้หลัก10ทำงานถูกไหมครับเพราะฉะนั้นในหลัก10เราก็ต้องรับ broadcast มานะครับ When I receive นะครับเมื่อรับ message มาว่า ให้หลัก10ทำงานนะครับต้องทำยังไงครับ จะต้องมีการ next costume เนี่ยเห็นไหม โอเคลองดูนะครับ stop เริ่ม 4 5 6 7 8 9 10นะครับปุ๊บมาเห็นไหมครับ หลัก10ทำงานหาร ลงตัวนะครับหารลงตัวหารแล้วเท่ากับ0หลัก10ทำงานพอมันส่ง broadcast ไปปุ๊บในหลัก10ก็ next costume นะครับก็ขึ้นเป็นเลข1เห็นไหมมันตรงแล้ว นะครับพอคลิกไปเรื่อยๆเห็นไหม นะครับ เห็นไหมพอเป็น20ก็หลัก10ทำงาน next costume ก็คือเลข2นะครับถ้าสมมติว่าเป็น23มันไม่เท่ากับ0ใช่ไหมครับเนี่ย มันหมดแล้วมันยังไม่เท่ากับ0ก็คือหารไม่ลงตัวนั่นเองไอ้นี้ก็ไม่ถูกส่งนะครับตัวเลขข้างหน้าก็ไม่เปลี่ยนนะ24 25 26เนี่ย นะครับ พอ40ปุ๊บมันหารลงตัว ปุ๊บมันก็ next costume เป็น40ถูกไหมครับทีนี้ถ้าสมมุติว่าในหลักร้อยก็เช่นเดียวกันนะครับในหลักร้อยเราอยากให้ทำงานเนี่ย ผมคลิกไป นะครับสังเกตว่าเนี่ยการหน่วงเวลามันหุบปากช้าถูกไหมครับ เราจะหน่วงเวลาเยอะไปเอาแค่ 0.3 พอตรงนี้ เห็นไหม นะครับทีนี้พอถึงหลักร้อย เราอยากให้หลักร้อยทำงาน นะครับหลังจากที่เป็น99เนี่ยทำยังไง เราก็จะไปเขียนโปรแกรมในหลัก10นะครับโปรแกรมหลัก10เนี่ย หลัก10ของเราตรงนี้ เราจะเขียนเงื่อนไขเช่นเดียวกันกับหลักหน่วยเมื่อกี้เลยนะครับ if นะครับเราก็จะไปใส่เครื่องหมายเท่ากับตรงนี้ แล้วก็ใส่ mod ตรงนี้ นะครับเราก็จะเอาสกอร์มาใส่ นะครับแต่ว่า mod ตรงนี้แทนที่จะ mod ด้วย10เราก็จะ mod ด้วย100ก็คือถ้าหารด้วย100แล้วมันลงตัวนะครับหารแล้วเท่ากับ0เราก็จะทำให้มันหลักร้อยทำงานนะครับ new แล้วก็ตรงนี้เขียนว่า หลักร้อย ทำงานนะครับ โอเคพอหลักร้อยทำงานพอมันหารร้อยลงตัวปุ๊บแสดงว่า ตัวต่อไปถ้า100หลักร้อยต้องทำงานนะครับเพราะฉะนั้นหลักร้อยของผมอยู่ตรงนี้ นะครับเนี่ยสังเกตผมคลิกตรงนี้มันจะกระพริบ หลักร้อยของผมอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็รับ message เข้ามานะครับ when I receive หลักร้อยทำงาน <coughs> พอหลักร้อยทำงานปุ๊บ ใส่ใน costume เข้าไป นะครับผมคลิกนะ เห็นไหมหลักร้อยขึ้นมาแล้ว นะครับถ้ามันหารไม่ลงตัวหลักร้อยก็ไม่ขยับนะครับเนี่ยก็เป็นหลักหน่วยตลอด เห็นไหมเมื่อไหร่ที่มันหารลงตัวมันจะขยับ นี่คือหลักการของการเขียนสกอร์นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเป็น Scratch เนี่ยจะมาแค่ตรงนี้นะถ้าเราไม่เขียนตรงนี้เพิ่ม เราก็จะมาแค่ตรงนี้ตัวเลขตรงนี้ก็จะไม่ขยับนะ หลังจากที่เราได้ตรงนี้ลงตัวแล้วนะครับเราก็จะไปที่ variable แล้วกดเครื่องหมายถูกนี้ออกนะครับ ก็คือเป็นการซ่อน นี่นะครับมันก็จะได้แบบนี้แล้ว เห็นไหม ถ้าเราอยากได้หลักพันแล้วครับทำยังไงครับก็เช่นเดียวกันเดี๋ยวผม duplicate นะครับ copy ตัวนี้ใหม่ ลบ แล้วก็ลากนี้มาวางนี้ นะครับถ้าอยากได้หลักพัน นะครับ ไม่ยากเช่นเดียวกันเลย อันนี้เราวางให้ตรงนะครับอันนี้ของผมอาจจะไม่ตรงนะ สมมติเราได้หลักพันนะครับ เราก็ไปที่หลักร้อยก่อน เนี่ยหลักร้อยทำงานใช่ไหมครับ เราก็ไปใส่ในหลักร้อยก็เช่นเดียวกันเลยก็ใส่ if เข้าไป นะครับใส่เครื่องหมายเท่ากับเข้าไป ใส่ mod เข้าไป นะครับแล้วก็สกอร์ที่เราเก็บค่าไว้เนี่ยนะครับหารด้วย พัน ถ้ามันหารพันแล้วลงตัวเท่ากับ0นะครับผมก็จะส่ง broadcast ไป ว่า ตั้งใหม่นะครับว่าให้หลักพัน ทำงาน นะครับและทีนี้ไอตัวนี้หลักพันก็เช่นเดียวกัน นะครับตรงนี้เราก็เปลี่ยนเป็นหลักพันทำงานนะครับเนี่ยอันนี้หลักพันนะครับเห็นผมคลิกตรงนี้ตรงนี้มันกระพริบนะ ให้หลักพันทำงานก็ใน costume นะครับทุกอย่างก็เหมือนเดิมนะจริงๆทุกอย่างเนี่ยเหมือนกันนะครับแค่เปลี่ยนเงื่อนไขตรงนี้ นะครับว่าอยากให้หลักไหนทำงานเพื่อส่ง message ไปนะครับ ถ้าหลักสุดท้าย นะครับอย่างเช่นหลักพันเนี่ยเราสุดแค่หลักพันเราก็ไม่ต้องใส่เงื่อนไขนะครับ โอเคเราก็คลิกไป เห็นไหม นะครับเท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับเกม Pop Scratch นะครับที่ถอดแบบมาจากเกม Pop Cat นะครับซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นเกมที่สร้างความสนุกให้กับเด็กๆ เรียนรู้ วิชาวิทยาการคำนวณนะครับในการสร้างเกมกับ Scratch ได้ไม่ยากนะครับถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ